ดีครับ อ่าสำหรับวันนี้เราจะสาธิตวิธีเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายต้นทุเรียนสองต้นนี้ ซึ่งเราปลูกไว้แต่แรกเราตั้งต้องการที่จะปลูกไว้เพื่อเป็นการเสริมขา มันเป็นทุเรียนบ้านจากนั้นแล้วก็เอาหมอนทองมาเสียบยอดทั้งสองต้น ปรากฏว่าขณะนี้ ยอดทั้งสองยอดนั้นติดแล้วเรียบร้อย แล้วมันก็โตขึ้น จึงจะต้องเอาออกไปหนึ่งต้นนะครับ ขั้นตอนวิธีการในการที่เราจะเอาต้นออกไปปลูก เราจะเอาต้นขวามือนะครับ ออกไปปลูก เนี่ยขั้นตอนแรกเราก็จะขุด เป็นวงรัศมีรอบก่อนนะครับ อ่าขุด ในลักษณะแบบนี้ อ่าเราไม่ต้องการให้เบ้าแตกนะครับ เราจะขุดลงไปให้ลึกก่อนแล้วจากหลังจากนั้นแล้วเราก็จะตัดรากแก้วนะครับ โดยเราจะใช้สอบปุ๋ยนี่แหละครับ เราจะใช้กระสอบปุ๋ยนี้เป็นตัวห่อ นะครับ อ่า ซึ่งเบ้าก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่เราก็จะพยายามทำให้มันเล็ก อ่าพอที่จะยกไปได้นะครับ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ไม่ถึงขนาดใหญ่จนเกินไป ดูต้นนี้นะครับ หมอนทองเป็นอ่า ยอดกระโดงที่สวยงามมาก อายุก็ อ่าตอนที่เราเสียบยอดอ่านั้นต้น อ่าทุเรียนบ้านนี้อายุแปดเดือน จากนั้นแล้วเราก็เอายอดมาเสียบนะครับ ตรงนี้นะครับนี่คือรอย รอยเสียบของหมอนทอง พอเสียบติดติดแล้วมันก็โตเอาโตเอาห้าเดือนผ่านไปครับโตขนาดเท่านี้ครับ และตอนนี้ก็กำลังแตกยอด <laughs> ก็จำเป็นต้องย้ายครับ อ่าลักษณะการย้ายมันก็ต้องยุ่งยากหน่อยแต่เราก็มีเทคนิคนะครับ อันนี้เบ้าค่อนข้างที่จะใหญ่ เดี๋ยวเราจะทำเบ้าให้เล็กลง โดยเราจะขุดให้ลงไปลึกประมาณสักหนึ่งศอกนะครับ เมื่อลึกลงไปถึงจุดนั้นแล้วเราก็จะสับรากแก้วให้ขาด เมื่อสับรากแก้วให้ขาดแล้วเราก็จะใช้ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยมาห่อเบ้าดิน แล้วเราก็จะ งัดขึ้นไป จะเห็นว่ารากที่กำลังสับอยู่นั้นมันไม่ใช่รากทุเรียนนะครับ เป็นรากของยางพารา เนี่ยครับต้นยางพารา อ่าเราปลูกอยู่ใกล้กับป่ายางพาราครับ สวนของเราอยู่ติดกับยางพารา เพราะฉะนั้น รากของยางพารานี่ก็มาจากนี่แหละครับหม้อ <laughs> ลอดดินมาลอดมาจนถึงขนาดนี้ มาถึงต้นทุเรียนเราเพราะว่าบริเวณต้นทุเรียนเรานั้นมันอุดมไปด้วยธาตุอาหารมากมาย ก็ทำให้รากของ อ่ายางพารานั้น มากิน อ่า เราจะขุดให้ลึกก็ประมาณเกือบสามสิบเซนนี่แหละครับกะระยะว่าเราจะได้ความลึกของรากแก้วประมาณสัก สามสิบเซนก็ก็พอดี สำหรับรากแก้วที่เราตัดนี้เมื่อเราตัดแล้วมันก็จะเหมือนในครั้งแรกที่เราตัด ตอนที่อยู่ในถุงดำนะครับ ก็จะไม่กระทบกระเทือนมากข้อสำคัญก็คือเราจะไม่ให้เบ้าแตกนะครับถ้าเบ้าแตกนี้ก็คือรากฝอยขาด ถ้ารากฝอยขาดก็กระเทือน กระเทือนต่อระบบยอดระบบ ใบนะครับ ก็จะเป็นการทดลองครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังของเรานั้นเราเตรียมพื้นที่ที่จะเอาตัวนี้ไปปลูกแล้วนะครับ เราเตรียมยกโคกเราจะปลูกแบบยกโคกนะครับ เอายกโคกแล้วเราก็จะปลูกแบบนั่งแท่นนะครับ ดูยอดทุเรียนยอดนี้ครับ เนี่ยสวยงามมากเลย ต้นนี้แหละที่เราจะเอาไว้ส่วนต้นนั้นเราจะย้ายนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองเหมือนกันนะครับ อายุก็ถ้านับตอนอายุต้นต่อแปดเดือน เสียบยอดเมื่อเดือนเมษา วันนี้คือวันที่สองกันยาก็เสียบได้ประมาณห้าเดือนครับ โตถึงขนาดนี้ ถ้าปล่อยไปถึงปีหน้านี่ไม่ต้องห่วงครับ สูงแน่นอน โอเคนะครับ ทีนี้โอ้เบ้าค่อนข้างที่จะใหญ่เอาเสียมสับเอาเสียมสับลงอีกก็ได้ให้เบ้ามัน มันเล็กลงเล็กลงพอที่จะเอาไปได้รัศมีจากโคนต้นมา ก็ประมาณสัก เออประมาณเท่านั้น อ่าเสียบสับลงไปเลยเออ มันจะได้ไม่หนัก <laughs> ลำบากหน่อยครับ อ่าที่เห็นเขาเคลื่อนย้ายกันที่อินโดนีเซียเขาก็ทำลักษณะอย่างนี้แหละครับแต่เขาทำแบบมืออาชีพนะเขาทำใจเย็นมากเลย อันนี้เราก็จะลองทำตามที่เราจินตนาการนะครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับก็คงจะ ไม่ ไม่ร้อนมากจนเกินไปอ่าลักษณะนี้ครับ ค่อยๆสับลงไปแล้วก็ ทำชิงเฉียงเข้าไปข้างในให้มันเป็นแบบ อ่าลูกลูกหวาน อ่า เออโอ้ถือว่าลึกพอสมควรครับถ้าถ้าได้ขนาดลึกขนาดนี้นี่อุ่นใจได้ว่ารากแก้วของเรา อ่าเราได้รากแก้วไปยาวพอสมควร เราก็อุ่นใจได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ